โอ้ยกัปตันกว่าจะมาเป็นไรอะ
แบตก็จะหมดทุกคนเห็นกูใช่ไหมเนี่ย
แล้วอยู่ไหนนี้แล้วไม่ได้แบบไม่ได้อันนี้หรอไม่ได้กลับขับรถกลับบ้านหรอ
ขับรถกลับบ้านเฮียกับพรุ่งนี้
ไหนอะ ขอชมหน้าหน่อยดิขอชมหน้าหน่อยนะป่ะ
โหแป๊บนึงขออนุญาตเข้าแอปก่อนนะมันน่าเฮีย
เฮ้ยเร็วๆดิป่ะตัน
ชื่อ
แล้วไม่ชวนเหมยลี่เข้ามาด้วยอะ
เพจอะกูนั่งโซส้มตำอยู่
นั่งอะไรนะ
ไปนอนแล้วมั้ง
เหมยลี่ไปกับผู้ชายป้าเผาเผาเลย
หืม ไม่เอา <laughs> ไม่ เฮียเกินไอ้สัส ไม่ว่ากับกูนี่แหละ
เออหมายถึงไปเที่ยวไงเอ้ยน่ารักเวอร์น้องสาว ทุกคนกดหัวใจให้โลควายกดหนึ่งค่ะมาเร็ว ส่งหัวใจให้
อ๋อมึงอะไอ้เหี้ย
<laughs> ส่งหัวใจให้กับตันโลควายหน่อยเร็ว
ไอ้มึงตลกเหี้ยอะไร
ตลกที่อะไรน่ารักที่ถามคนดูดีๆเอ้ยไหนขอดูหน่อยดิส้มตำมา
กูนั่งกินส้มตำอยู่
ตันส่งของแก๊งแล้วยังวันนี้ฮะ
ก็หมดแล้ว
หนูเดือน
มึงเหี้ยอะไรใบเตยสัตว์
หนูเดือน เราคือคุณน้อง
อืมตลกอะ
<laughs> เราไปหนุ่มไปโหไปพัทยาไม่บอกเลยไม่งี้ไม่รู้ไม่งั้นพี่ไปด้วยอะ แค่นั้นแหละ
ปากตอแหลนะไอ้เหี้ยจากแล้วนองมึงคงมาหรอก
อะไรตอนนี้กูอยู่กรุงเทพไอ้ตัน
ก็ออกมาทำอะไรวะ
กูทำงานกูไม่ได้บอกใครแค่นั้นเอง
ทำงานอะไร
ไอ้ตันโอ้งอมไหวเฮียไม่แล้วทำไมมึงไปแล้วมึงไม่ชวนกู
มึงก็กูนึกว่ามึงอยู่ใต้นึกว่ามาไม่ได้
ไม่คือถ้าแค่พูดว่าไปพัทยากูก็ไปแล้วป้ากูก็อยากไปงานพลุเว้ย
มาดิพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งมาดิมาดิ
<laughs> ทำงานควาย
หืม
กูอยากดูพลุพัทยาน้อง
ดูทำไมวะมีอะไรวะ
มัน
กูไม่น่ามาเลย
อยากดูพลุพัทยามีอะไรให้น่าดูบ้างพลุพัทยา
แบตกูจะหมดแล้วถ้าแบตกูหมดก็คือถ้ากูหายไปก็คือแบตหมด
สงสารแบตมึงว่ะ มีหนุ่มหล่อๆบ้างป้าพัทยาเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ มีไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> มีละคนเลยเหรอตัน
มี
ใครใคร
แต่แบบ เอ้ยมึงอะไรล่ะ
แล้วสรุปกับมึงกับกัปตันนี่คือเป็นยังไงบ้างเอ้ย
เฮ้ยมึงกูกับใครนะ
<laughs> มึงกับติ่มซำเป็นไงบ้าง
ติ่มซำเฮียไม่ไปคุยไม่รู้ไปเจอกันเลยกูไม่เข้าเมืองมา3
เอาดี
วันแล้วมันคงคิดว่ากูตายห่าตายโหงไปแล้วด้วยมั้ง
<laughs> เขาคงมีคน
ตอนนี้ว่าอาจจะเตรียมบวชเตรียมหาคงมีเมียใหม่ไปละไอ้เหี้ย
เขาคงมีแฟนใหม่ไปแล้วเนาะบางทีอะเออ
คง เอาอะไรอะ
เออก็มึงมันเป็นแค่คนคุยขำๆไงตา
มึงตลกเหรอ
แล้วมึงเห็นกูขำปะ
ก็ ก็ก็ไม่ขำนะ
พรุ่งนี้เปิดกล้องคุยกันดีกว่าคนดูเยอะกว่ากูเล่นเกมอีกอะเนี่ยคนดู200แล้วเล่นเกมคนดู50-60เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดกล้องนั่งคุยกันโอเคปะ
ส้มตำอร่อยมาก
แล้วไก่ย่างวิเชียรอร่อยไหม ชอบปะ
มึงเป็นอะไรหรอกูถามแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
เอาจริงๆอะกูลง <laughs> กูลงมึงทุกเรือแหละน่ารักดีมันดูแบบเป็นผู้หญิงแบบว่า
มึงเป็นอะไรอ่ะ
มีความรัก
มันดูควายดีแค่นั้นแหละกูโดนเทหมดเลย
<laughs> โดนเททุกเรือทุกลำเลยเหรอ
อืม อืม
ถามหน่อยได้ป่ะไอทุกวันเนี้ยเล่นเกมนี่แยกแยะ ICOC บ้างไหมเป็นในการที่เราแบบเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีอะ
โอ้400
เต็ม TikTok อีกกู
แยกทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูบอกเลยช็อตนี้เต็ม TikTok อีก
โอ้400 เห็นนั่นไหม
ทุกคนอย่าลืม
เห็นนั่นไหม
เห็นอะไรเห็นใครอะ
ลองถามคนดูว่าเอาไว้ทำอะไรแล้วนั่นน่ะคือของไอเมอรี่แค่นั้นแหละ
วิปปิ้งครีมเหรอ มันกินอะไรมันตอนเนี้ย
อ๋อมาทำเค้ก
อ๋อทำเค้ก OC จบจบอ๋อ ขนาดข้าวยังโดนบิดเลยเหรอตัน
อืมจบจบไป
ขนาดข้าวยังโดนบิด
เออนั่นแหละมัน ชีวิตกูไม่มีอะไรดีดังนั้นข้าวกูก็
งี้เราเปิดโอกาสให้แฟนคลับเข้ามาพูดคุยกับเราดีฝ่ามาตันเอาปะ เข้าดิสเข้าดิสแฟนคลับมีใครอยู่ในดิสเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
เอา
ดิสของซีรินอะ
เออถามแฟนคลับไหมอยากพูดคุยกับเราไหม
เอางี้เอางี้เอางี้เข้ามาแล้วก็ ให้ถามคำถามได้คนละคำถามมา Q&A
เครียดเลยอย่าถามคำถามที่แบบว่า
ถ้าไม่กล้าพูดอะพิมพ์ในห้องอันนี้ก็ได้ครับห้องคุยอะแล้วก็ถามคำถามก็ได้เดี๋ยวซีรินอ่านคำถามเนี่ย เอาเนี่ย
เผ็ดอ่ะ
แล้วมึงจะเข้าหน้า ช่องกูทำไม ตันส่งของหมดแล้วเหรอ
อือหือ ก็เข้ามาอ่านเม้นต์ไงเผื่อมีคนถาม
เออเดี๋ยวกูอ่านให้พิมพ์มาในห้องเนี่ยพูดคุยก็ได้ครับแต่เดี๋ยวซีรินถามกับตันให้
ส่งส่งไปแล้ว
ถามซีรินก็ได้โอ้ยอยากเปิดกล้องมางานแต่สภาพคือไม่ไหวละ
โอ้โหกูก็สภาพเฮียนะถ้าเกิดกูไม่ใช่กล้อง
ค่อยๆแล้วกันเนาะ
TikTok ก็คือเฮียนะเพิ่งกลับมาจากงานปุ๊
ดมแก๊สมันเมาคืออะไรวะตัน
ไม่ได้ดมว่าเขาก็เอามาทำเค้กเมื่อกี้กับเมอรี่สองคน
คิดถึง คิดถึงเรือแม่ค้าขายข้าวกับลูกค้าขี้มึนลูกค้าโง่
ฮะ
เอ้าใครเป็นลูกค้าวะ อ๋อมึงเป็นแม่ค้าใช่ปะ
ใช่กูก็ขายวิเชียรไงกูก็โดนปิด
อ๋อไอ้กูเข้าใจผิดโอ้ยสวัสดีครับ พัทยาสูงร้อยแปด
สวัสดีค่ะ
สูง187คืออะไรวะตัน มึงเป็นไร
ไม่รู้ภรรยาอะไรสูง187ครับผมมันไม่มีหรอกนะ
สูงร้อยพัทยาสูง187ไม่เกินใจงานผูคืออะไรวะไอ้ตัน
<laughs> ไอ้เหี้ยคนรู้กูรู้มาก
มึง ไอ้ตาลมึงไปชาร์จแบตดีกูจะนั่งคุยกับมึงเนี่ยเดี๋ยวเปิดคลิปดูกันดีฝ่า
ไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ไม่เอา
โอ้ทำไมไม่ใช้ AirPods อ่ะ
ไม่เอาแป๊บเดียวคือจะ ไม่ได้เอามา
ทำไมไม่ใช้ AirPods อืม
ไม่ได้เอามากูรีบมากูมาตั้งแต่ตี 5
อืมงอม
แต่รถติด
โอ้ เอางี้เรามานั่ง react ดีฝ่าตัน
react เหรอการต้องเลิกเปิดกล้องนะไม่งั้นดูไม่ได้
ก็ใช่ไงเดี๋ยวดู react อะไรดีอะ คือ
อืม
เรานั่ง react ตัวเองกันก็ยังไงยังไงอยู่อะมีเพลงอะไรออกใหม่หรือมีแบบมีอะไรออกใหม่ให้เราสองคนดูไหมทุกคน
ไม่มีอ่ะ
เอางี้ไม่เอางี้แหละพี่จะเปิดให้ดูน้องน้องดูจอพี่อยู่ป้ากับตัน
ดูอยู่ค่ะ
มันดูในไหนอะ
เดี๋ยวกูดูในดีซี มึงก็แชร์ในดีซีสิ
เออกูก็จะแชร์ใน DC ให้มึงนี่ไงโอ๊ยเปิดขี้ตันโอ๊ย เดี๋ยวพี่จะเปิดให้น้องดูแล้วพี่จะถามน้องว่าใครหล่อสุดโอเคปะ
ก็เหมือนมึงเหงาอะไอ้เหี้ย
คือเดี๋ยวพี่จะเปิดไอ้นี่พี่จะเปิดแบบว่า
อ่ะ
OC อ่ะ OC ของแบบของสตาร์ทาวอะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาโหวตกันดีฝ่าว่าใครหล่อสุดโอเคปะ
โอเค
ไม่เราพิมพ์ OC โอ้โหเหี้ยนี่หล่อสุด อันนี้เปล่าไอ้ตัน
อันนี้กูไอ้เหี้ย
<laughs> อือหือน้องน้อง
อืม ปึ้ง
มีคนมาบอก
เอาไว้รอหนุ่ม
มาว่าติ่มซำหล่อมาก
เออช่างเหอะให้เขาไปหาเมียสวยๆเหอะ
แต่ คนที่กูรู้จักตอนนี้เขาไปอยู่ XD ละที่ดาวทาว น้องฝรั่ง
คนไหน เฮ้ยคนนี้เขาเคยแบบว่ามากดไลค์ให้กูด้วยล่ะ
<laughs> สวย สองคนนี้คือใครในสตาร์ทาวน์ตันดูดีน่ารักอะ
<laughs> ใคร
น่ารักปะน่าดึงมาเข้าแก๊งเนาะไอ้ตันเนาะ
ใครวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ใครวะ
บมบมบมบะบมบะบมบม
น่ารักอยู่
เฮ
ให้คุณ
้
น่ารัก
มันไม่ได้ป้าคุณ
อันนี้ใครวะตัน
เราเล่นแค่ในเกมครับเราแยกแยะ
ไม่รู้ใครอะ
IC คือ OC OC
อยากดูแบบมันไม่มีสเปคกูเลยอ่ะตันเดี๋ยวกูหาสเปคกูแป๊บนึง
สวยวะ โอ้ยนี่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 
แน่ใจนะว่าแยกแยะได้
แน่ใจครับ
ไหนอันนี้เหรอ
มันเคยมาเก็บบอสกู
ลุงหม่ำไรลักษณ์สภามาเบลเอาดี ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยกูนึกว่าเรื่องจริงไอ้ตัน คนเนี้ยตัน
สุภามาเบลคือใคร
ก็คือสภามาเบล คนให้คะแนนคนนี้หน่อยดิเต็ม10ให้เท่าไหร่
200เดี๋ยวโดนด่า
เฮ้ยเหี้ยตันเหี้ยดิ
แน่ใจนะว่าแยกแยะได้
แน่ใจครับ IC คือ OC OC คือ OC ครับ
คนนี้คือใครแมรี่ แมรี่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงคิดว่ากูเป็นสสเหรอจะรู้จักทุกคนเนี่ย
อุ้ยอันนี้น่าดูไอ้ตันอันนี้น่าดูอันนี้น่าดูใครวะอันนึงเป็นผู้ชายแล้ว
นะ
โอ้ย เออ
อืม
ตอนแรกกูไม่เห็นไงกูเห็นเป็นผู้ชาย เฮ้
อืม
กดไลค์กดไลค์กดไลค์เบาๆกดไลค์เบาๆแล้วเป็นไงคนนี้คนนี้ถือว่าผ่านไหมถ้าในสตาร์ทาวคือผ่านไหม
เรายังไม่เห็นนะ
อ๋อไม่เห็นนะโอ้โหเห็น
ต้องเห็นละ
โหอันนี้คือทำไมไม่มีซีลินแค่นั้นแหละ
อืม อร่อยกว่าส้มตำ
อ่าน้องจองน้อง เดี๋ยวข้าจัดอันดับให้นะ คนในอันดับหนึ่งแค่นั้นแหละเนี่ย
ขอบคุณนะเย้
พูดไปงั้นแหละไอ้เฮีย
อันนี้มันตั้งแต่สมัยไอ้แบบไอ้เหมยลี่ยังเป็น
ไอ้
ตัวอ่อนตัวหนอนดักแด้
โจ๊กคิดยังไงกับสาวในประเทศวะ
เจ็บใจที่รักพังเจ็บใจที่รัก
เฮ้ยตันคนนี้ใครวะ
แต่
ชื่อโจ๊ก
อ๋อ
แล้วความเฮียคือกูกดหัวใจไว้นานแล้วด้วย
อือหือ
โอ้ มัน ทำไมกูไม่เจอ
อืม
OC ที่จริงใจของสตาร์ทาวเลยวะตัน
ไอ้มันไอ้คอนเทนต์เต้นเมื่อกี้อะ ของมึงกับกูคือเต้นท่าโง่ทั้ง
ใครขอดูดิ นี่ของใครอะ
OC และไอจี
ใครอะอันนี้กูไม่เคยเห็นเลยอะ
กูก็ไม่เคยเห็นกูไม่เคยมานั่งดูไอ้เหี้ย
อันนี้ดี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 น้องไก่ทอง รู้จักวะ
มึงกดแชร์ลิงก์มาให้กู
กัปตันโชว์ OC มั่งดีกัปตัน
มึงโชว์ไปเมื่อกี้นั่งโซยปลาร้าให้ดูด้วย
โนมันนี่อะใครอะมาเบล
เอาอะไรไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูกลับเดี๋ยวกูอะ นั่งซักผ้าให้ดูด้วยเอาไหม
ไม่คุณ
ได้
มันไม่ได้ป่ะคุณ เราเล่นแค่ในเกมครับเราแยกแยะ IC คือ OC OC คือ O เอ้ยอะไรนะ IC
ทำนิสัยเหมือนไอ้ตันเลยอะ IC คือ OC OC คือ OC IC คือ OOC เนี่ย
ไม่แม่เย็ดนี่ก็ด่าเลยกู
แล้วแต่เขาอ่ะ
กูขอดูหน่อยกู
ก็แล้วแต่เขาอยากจะด่าอะไรแล้วกันอันนั้นก็เรื่องของเขา
แก๊งอะไรวะตัน
ผมเล่นแค่ในเกม
ไหน
เพราะนอกเกมมันคนละระดับ
เนี่ย
คุณไม่เล่นด้วย
โห
เออ <laughs> หรือว่าเรามุ่งมันไม่มากไปวะหรือเราต้องพิมพ์ว่าหนุ่ม
อยากนั่งคนขับเอ้ยอยากนั่งรถ
OC หนุ่มสตาร์ทาว มาเนี่ยกูคาดหวังอันนี้กูคาดหวังนะกูคาดหวังนะ
มึงเขียนไปว่าหนุ่มเล่นไฟเอ็มรอรอแค่นั้นเลย
เออ รันอย่าบ้าไอ้เฮียใครมันจะทำอุบาทอย่างนั้นฮะไอ้เฮียนี่ นี่ดีกว่าตัน ทำไมไม่มีหนุ่มอันไดมอนด์เฮด OC เลยวะตันเอ้ยกูอยากดูติ่มซำของมึงเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยกูเห็นคนเดียวพอแล้ว
ได้ <laughs> อืม เห็นคนเดียวพอแล้ว
อะไร ไม่มีหรอก
เอาดี โหอันนี้ดูไปแล้ว โอ้ไอตันจบแล้วมึงพูดแล้วไปเนี่ย
พี่เห็นละน้องตัน
คนนี้ใครวะ
เป็นไงล่ะ
ไม้ ไม้คุง ทำไมกูไม่เคยเห็นตัวละครไอซีคนนี้เลยวะเขาอยู่ไหนตันกูชอบคนนี้นะน้องน่ารักจัดอะอยากให้เป็นลูกอะ
อุ๊ย
หมายถึงน้องผู้ชายนะตัน
อุ๊ย น่ารักดีทรงผมอะ
<laughs>
เป็นอะไร
กลัวผีมันหลอกผีอ่ะ
เออเออ
ตันไปโอโอผู้ชายอย่างงี้บ้างตัน
โอโอครับ
โอ้เฮียอะไรกูด่าด้วย
ใส่หนวดกันไหม <laughs> ใส่หนวดกันไหมตัน
ไม่รู้กูเล่นโลหวานแล้วแบบว่าแป๊บนึงกูก็ใส่ละด่าละไอ้เหี้ยหงุดหงิด
โลหวานเดียดแค่
ไม่สามารถเล่นได้
เอาดี โอ้งอมว่ะไอตันเอ้ย <coughs> โปโร
บ่นหมดอะ
โอ้ไม่มี ไดมอนด์เฮดเขาไม่ออก OC กันเลยไอตัน เองดูไว้ดิ
เออไม่กูว่าดีนะน่าดูน่าค้นหาดี
นี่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 ไอ้ <laughs> น่าค้นหา ค้นหา Facebook OC เขาว่าดีไอ้เฮีย
รออะไรอะ ดูมีอะไรทำอะดูแบบ
เออแต่กูเสียดายน้องโปโลอ่ะ
ดูตื่นเต้นอะว่าแบบจะเจอไหมนะ
เออ <laughs> นี่นี่ เย
อืม้ เยส
ไม่แล้ว แล้วกูไปเรียกเขาว่ากะละแมในเมือง <laughs> เขาจะซื้อเรื่องเราแล้วไอ้ตันเออพี่เมโลเขาจะซื้อเรื่องเราแล้ว
ใช่หรอ
แต่กูชอบที่เขาร้องเพลงนี้นะ
มึงไป เรียกกะละแมเหรอ
เออกูเห็นเขาเม้นต์กันในช่องกูตอนนั้นกูเลยเรียก เร็วปะ นี่มันฟูจิคาเซตัวจริงเลยนะ
คือกูไม่ได้บูลลี่นะ
อืม
แต่กูอะไม่เคยดู OC กูจะดู IC ก่อนคือใครโดนสเปคกูใน IC กูคุยแค่นั้นแหละจบ
อ๋อคือเขาไม่อยากใช้หน้าซ้ำกับคนอื่นไงน้อง
ต้องไม่ใช่หน้าแบบนี้กู เออแต่กูไม่ชอบหน้าแบบนี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ หน้า45 ก็มีหัวใจนะ
แต่ต่อให้ OC จะหล่อแค่ไหนกูก็
อ๋อคือจะบอกว่า OC เขาหล่อ นี่ทนายรู้จักทนายโฉไหมตัน
เอา ไม่ มันไม่จำเป็นต้องแบบ ไม่ไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นหน้า31ด้วยกูชอบอะไรแปลกๆแบบ
แต่ แปลกๆอ๋อแบบนี้ป่ะ
ไม่รู้อะกูชอบแปลกๆผมเข้าใจปะ
แบบนี้ชัวร์ไอ้ตำไอ้
แบบ โอชาแบบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วกูกำลังพิมพ์
อืม กูชอบอะไรเลื้อนๆมาคุณดีไม่เอาไหม
ไอ้ตันชอบนะคนเนี้ยไอ้ตันชอบมากบอกไว้ให้
มันมาหลอกให้กูรู้สึกทำไม
อืม มันพูดเรื่องจริงเนี่ยกูไม่โกหกเลยบอกให้ อืม อืม
ไอ้นั้นชอบปะอันนี้ขออนุญาต no comment กูโคตรชอบ ไอ้ตาลมึงไปไหนเนี่ยแย่แบนหมดแล้ว
ชอบครับ
ขออนุญาต no comment นะ
อยู่
ขออนุญาต no comment นะ
น่ารักปะตัน
อืม กูชอบตั้งแต่เขากินซอยจุละ
เอาดีดี <laughs> เขากินซอยจู้ด้วยเหรอตัน
อือฮึ
นี่ปะ
รออะไรล่ะ เออ <laughs> อันนี้แหละ
กูเจอบ่อยช่วงเนี้ยเลเวลล่างอ่ะ
กูไม่ค่อยได้เข้าเกม
เขาบอกว่าโอชามีสาว OC แล้วให้มึงตัดใจได้แล้วไอ้ตัน โอ้เฮียตันอกหัก
กูรู้แล้ว ก็
เฮียไอ้เฮียตันอกหัก
ก็คือเขามาคุยกับกูใช่ไหม แล้วทีนี้พี่บัสมาบอกกูว่า
อ่าฮะว่า
ไอโอชามันนอนกอดเมียมันทุกวัน OC อ่ะกูไปเลยไอ้เฮีย
โห เฮียเลยว่ะ
เซเลยทีนี้
เฮ้ยตัน
อะไร
เนี่ยกูชอบนะผมทรงแสกกลางอ่ะแบบผมสีอะไรก็ได้แบบทรงแสกกลางเมื่อก่อนกูชอบมากอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่เอาอ่ะกูมันไม่ใช่อ่ะกูชอบอะไรแบบแปลกๆอ่ะมึงเข้าใจว่ากู
งั้นมึงไปหา
ไม่ชอบคนหล่อกูชอบอะไรแปลก
ใครแบบแปลกๆไปไอ้เฮียน่ารำคาญ ใครวะคนนี้
ๆเอ้า
เออคนดูแท็กมาดีกว่าเราไม่เราขี้เกียจหาเองละ กดหัวใจรอเลย เฮ้ย ร้อยแปดสิบ
กูอยู่ได้อีกประมาณ10 นาทีนะ
เออเออ180เซนติเมตรเหรอตันเขาเขียนไว้อะตัน
อะไรคือ180 เซนติเมตร
นี่ไง
โหว้าว
กูขำไอ้เหี้ยตัน
ฮะ ว้าว
อ๋อ
โอ้ว้าว
เขาชื่ออะไรอ่ะคนเนี้ยชื่ออะไรอ่ะ พี่อะไรอ่ะอ๋อเดอะบอสวินเทอร์เฟลไงไอ้ตันคนเนี้ย
ก็เดอะบอสวินเทอร์เฟลไง ก็ใช่ไงรอยที่อะไรล่ะ
ก็กูไม่เห็นกูลืมอ่ะอ๋อ้
โอ ว้า
อ๋อพี่ชายพี่ติมมาเหรอ